ลำดับต่อไปเชิญมานั่งรอได้เลยนะประธานร่วมคุณทัศนีชัยสิทธิ์และคุณชัยทัศน์ชัยสิทธิ์ขอเรียนเชิญ โซฟาด้านหน้าประรำพิธีครับสามท่านครับ
สปริบเสียงเฮียง
ไปรับทูบไว้ก่อนนะครับขอเชิญทุกท่านไหว้พร้อมกันเลยครับ ไหว้พร้อมกันเลยครับ แล้วเสร็จแล้วพกออกมายังพกมาเขียวอ่ะก็แล้วออก
向师傅向生意，向同修，向大佛，
อ๋อ
向向明，向财伯。四时家的为财伯，เตรียมตัวคำนับครับ อีกเกียวเกียงคำนับครับ ใจเกียวเกียง ซ้ำเกียวเกียงร้อยเสกลูกหลานไหวขอบคุณครับ
สารไหว้ขอบคุณนะครับ บ๊อบบ๊อบโอ๊ยโอ๊ย
น้องของลูกเขยและลูกสะใภ้ถ้าเดินทางมากรุณาเตรียมตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยววันเนี้ยลงเมื่อคืนลง ตอน
เดี๋ยวอีกสักครู่จะขอเรียนเชิญเข้าสู่พิธีการ
เหรอ เดี๋ยวเอาไปลง
ในลำดับญาติพี่น้องก่อนที่จะเริ่มพิธีการเคารพสำหรับกลุ่มและองค์กรต่างๆนะครับ
สปริบเสียงเฮียง
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญญาติพี่น้อง ของคุณพ่อบัณฑิตนะครับประธานขอเรียนเชิญคุณสมชายอังสิริประธานร่วมคุณประภัยพร
向师傅
ทัตติยกุลคุณประภาพรสื่อประเสริฐสิทธิ์
วิดีโอ
向向明，向财伯。四时家的为财伯เตรียมตัวคำนับครับ อีกเกียวเกียงคำนับครับ ใจเกียวเกียง ซ้ำเกียวเกียงร้อยเสกลูกหลานไหวขอบคุณครับ